ประวัติศาสตร์มานะครับ ประวัติศาสตร์ น้องวิวนะครับ เข้าชิงแล้วนะครับ โดยชนะนะครับหลีซี่เจียมานะครับสองต่อศูนย์เกมนะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า นะครับ สุดยอดไปเลยครับ สร้างประวัติศาสตร์ให้กับไทยนะครับ นี่นะครับ เข้าชิงเหรียญแล้วนะครับ สุดยอดไปเลยครับ น้องวิวนะครับ ลุ้นจนตัวโก่งมาเลยนะครับ ความภาคภูมิใจนะครับ การันตีนะครับ เหรียญเงินครับ อย่างต่ำนะครับ นี่ครับโหสุดยอดเลยน้องวิวนะครับ อืมน้ำตาจะไหลนะครับ นี่ นี่นะครับ ความภาคภูมิใจนะครับ